ค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวนะคะ เอาอาหารให้เด็กๆกันนะคะ ทีนี้แม่ต้องเลือกก่อนว่าเอารสอะไรดี เราเอารสอะไรดีเอ่ย เราเอาตัวนี้เนาะ เอาสูตรนมแพะก่อนก็แล้วกันนะคะ FC เราเอาสูตรนมแพะก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ มาเริ่มดูกันนะคะ เดี๋ยวแม่ใช้กรรไกรก่อนนะคะ ตัดนะคะ เนี่ยค่ะ แม่อยากจะบอกทุกคนว่าถ้ามันเป็นอาหารแบบนี้นะคะ อาหารซองอ่ะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเป็นสูตรของเนโกะเนี่ย เขาจะใส่เจลาตินนะคะ จะใส่เจลาตินค่อนข้างเยอะ ก็คือเจลลี่นะคะ เขาจะใส่ค่อนข้างเยอะไปหน่อยหนึ่ง มันก็เลยแบบมันไม่เหมือนเนื้อมูสจริงๆอะค่ะ นะคะ เพราะว่ามันจะไม่เหลวเหมือน จะพูดว่ายังไงล่ะ ไม่เหลวเหมือนลิกาลอสนะคะ แม่ก็เลยต้องทำแบบนี้เนาะ ทำแบบนี้ เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆได้กินนะคะ เราต้องขยี้ยียียีนะคะ อย่าให้ไปเป็นก้อนนะคะ เพราะเด็กเพิ่งจะมีฟันนี่เอง เดี๋ยวแม่จะลองดูนะคะ ว่าน้องจะกินยังไง เดี๋ยวเราเอามาฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะคะ เพราะว่าเขามีทั้งหมด3คนด้วยกัน ฝั่งนี้ฝั่งเดียว เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยค่ะ ว่าเขาจะกินไหม ไปลุ้นกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้สดๆร้อนๆนะ ว่าเขาจะกินกันไหม ค่อยๆค่อยๆลูก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยชาลีค่อยๆลูก ชาลีค่อยๆลูก โอ๊ยชาลี ขาแข้งหนูก็ค่อยๆลูก ไม่ได้เข้าไปอย่างนี้ลูกจ๋า ทูนหัวทูนแม่ทูนกระมังถังถาด ไม่ทะเลาะกัน โอ้ย FC ไม่เคยกินค่ะ แต่อร่อยเหาะเลยค่ะ โอ้ยลูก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  ค่อยๆค่ะ ไม่มีใครแย่งค่ะ โอ้ยลูกลูกลูกแม่จ๋าแม่จ๋า โอ้ยโอ้ยลูกลูก โอ้ยตายตายตาย ซองเดียวไม่พอซะแล้วมั้งเนี่ย กินก่อน แม่ให้กินแค่อันนี้นะคะ แม่ไม่เพิ่มอีก เพราะว่าเพิ่งกินมื้อแรก ให้กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวท้องไส้ไม่ดี โอ้ยโอ้ยลูกจ๋าลูกจ๋า ตีกันใหญ่ละตีกันใหญ่ละ หนูก็อยู่ตรงนี้สิลูกอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตีกันใหญ่แล้วลูก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยอร่อยแล้วลูกโอ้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  บรรยากาศข้างนอกก็ไม่แพ้กันนะคะ บรรยากาศข้างนอกเนี่ย แย่งกันอยู่เหมือนกันนะคะบรรยากาศข้างนอกก็ไม่แพ้กันค่ะ ไม่ไหวเลยค่ะบรรยากาศข้างนอกก็วุ่นวายนะคะจะขอแม่เหมือนทำไมแม่น้องกินอะไรแล้วทำไมหนูไม่ได้กินกัน หมดแล้วนะคะขาแข้งเดี๋ยวต้องเช็ดแล้วค่ะ FC แข้งเละเทะไปหมด เดี๋ยวต้องเช็ดเนื้อเช็ดตัวค่ะ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวแม่ขอไปเคลียร์เด็กๆก่อนนะคะ เกิดมวยหมู่กันเกิดขึ้นนะคะ FC ชาลีไม่ไหวเลยค่ะชาลีนี่เกสุดๆไม่ไหวเลยนะคะชาลีเนี่ย ขึ้นไปบนจานเลย เกิดทะเลาะกันนะคะเอานั่นนั่นนั่นยังไงคะเพื่อความอร่อยอร่อยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม FC เห็นไหม ตายแล้ว วันนี้ให้กินแค่ซองเดียวนะคะเพราะเป็นมื้อแรกแม่ไม่ให้เยอะ เพราะว่าแม่ยังไม่รู้เรื่องการท้องไส้ปั่นป่วนแค่ไหนแล้วก็ท้องจะเสียหรือเปล่า นะคะแม่บอกไว้ก่อนเลยแม่ให้กินแค่นี้จริงๆ นะคะเยอะกว่านี้ให้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวค่อยกินนมต่อ ดุกดิกดุกดิกตะมุตะมิกันค่ะ เกิดมวยเกิดขึ้นเห็นไหมคะ ดุกดิกตะมุตะมิ ห้ามไม่ได้แล้วล้างจานแทนแม่ก็แล้วกัน อันนี้คือเบื้องหลังนะคะเห็นกันแล้วนะ เลียจานกันเลยทีเดียวจานนี้แม่ไม่ต้องล้างนะคะ จะเงาวับกับตา ภายอีกครึ่งชั่วโมงจานน่าจะเงาแล้วนะคะซันไลต์ก็ไม่ต้องใช้ ดูเอาเถอะค่ะตะมุตะมิไหม เป็นไงล่ะ ขุดหาลูก กาสลองขุดหาสมบัติเหรอคะไม่มีแล้วลูก พอแล้ว พอแล้วนะคะ ชาลีกำลังจะหาที่อึหรือเปล่าเดี๋ยวแม่จะต้องเอา ที่อึมาวางไว้ให้เขาก่อนนะคะ ค่ะ FC ทีนี้แม่ก็จะมาฟีดนมน้องนะคะแต่แม่คิดว่าต่อไปนี้แม่คงจะไม่ได้ฟีดนมเขาแล้วนะคะเพราะว่า เขากินข้าวได้นะคะคือกินอาหารเปียกได้เพราะฉะนั้นเขาน่าจะกินนมเองได้นะคะแต่มื้อนี้เดี๋ยวแม่ก็คงจะต้องฟีดเขาก่อนนะคะ เขากินข้าวไปเนี่ยน่าจะไม่อิ่มนะคะนี่คือชาลีนะคะน่าจะไม่อิ่มก็จะให้เขาดูดเองนะคะให้เขาดูดจนอิ่มก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยๆให้เขาอดไปนะคะเรื่องดูดนม หรือฟีดนมนะคะเห็นไหมคะกินได้น้อยแล้วเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยได้กินอาหารเปียกไปนะคะ เห็นไหมคะกินได้น้อยนิดเดียวทีนี้แม่ก็เลยคิดว่าแม่น่าจะวางนมไว้ให้เขากินกันเองนะคะ คือแม่ไม่จำเป็นต้องฟีดนมหรือว่าทำขวดนมไว้ให้เขาแล้วแต่ถ้าเขาชอบดูดเนี่ยแม่ก็จะตั้งเอาไว้แล้วให้เขาดูดเองลองหัดดูดเองนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กกินข้าวได้เนี่ยแม่บอกเลยว่าเขาก็กินนมเองได้เช่นกันใช่ไหมครับชาลีใช่นะครับ พอหรือยังครับ พอหรือยังครับ เอายังไงครับ แม่อาจจะทำให้ดูแค่ชาลีนะคะ เพราะว่าอีกสองคนเนี่ยเขาไม่ดูดอยู่แล้วนะคะเขาต้องให้แม่ฟีด เอาไม่เอาเดี๋ยวไปเก็บนะ ยังงกอยู่แต่ก็อิ่มนะคะแต่ก็อิ่ม แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยแม่คงต้องให้กินต่อนะคะเพราะตอนที่แม่ทำคลิปเนี่ย คือใกล้6 โมงนะคะ5 โมงกว่านะคะแม่จะต้องให้เนี่ย2 4 6 8 10นะคะ เลขคู่ เอาไหม เดี๋ยวแม่ก็ต้องให้นมระหว่างมื้ออยู่ดีนะคะ ก็ยังมีดูดบ้างนะคะคนอื่นเนี่ยอีกสองคนเนี่ยน่าจะดูดไม่เยอะ น่าจะอิ่มแล้วนะคะ FC แม่ก็เลยมาบอกเล่า90ให้ FC ฟังว่าแม่อาจจะไม่ฟิตนมให้น้องอาจจะต้องวางนมไว้แล้วให้เขากินเองหรือถ้าเขาไม่กินเองเนี่ยเราค่อยกลับมาฟิตนมหรือว่าให้เขาดูดนมอีกทีหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่งไหมครับ อีกไหมครับงั้นเก็บนะครับคนเก่ง โอเคใส่หัวแล้วไม่เอานะครับโอเคค่ะ เอานมนะคะเอานมค่ะก็จะลองเอานมนะคะ ก็จะลองยังกินนมอยู่ค่ะ อ๋อก็จะลองดูดเองค่ะ ก็จะลองดูดนมเองนะคะนิดเดียวเหรอคะไม่เอาอีกใช่ไหมคะดูดนิดเดียว อันนี้คือ เขาดูดเองหน่อยนึงก็คือว่าเขากินได้แค่นี้นะคะกาสลองจะกินได้แค่นี้อีกนิดนึงไหมคะ อ่ะป้อนให้อีกนิดนึงค่ะ แม่จะไม่บังคับเขาเยอะนะคะเพราะว่ากลัวท้องเขาไม่ค่อยดี อีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึงให้ชื่นใจ แล้วเดี๋ยวจะไปให้ซ้องปีบอีก5 ซีซี ไม่เอาแล้วค่ะถ้าหนีแม่แปลว่าโอเคแล้วนะคะเดี๋ยวทีนี้เราไปดูที่ซ้องปีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะไม่กินแน่ๆ แต่เรามาดูลุ้นกันว่าจะกินไม่กินแต่แม่คงจะป้อนหน่อยนึงนะคะกินไม่กินยังไงแม่คงต้องป้อนหน่อยนึง อ่ะต้องปีบกินนมค่ะกินไหมคะ กินไหมคะ อ่ะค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 ่ะ กินนิดนึงนะคะ ซ้องปีบกัดหัวนมนะคะขาดไป2อันแล้วนะคะเพราะว่าไม่ดูดค่ะใช้วิธีกัดแบบนี้นะคะ กัดตึ๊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 ดนะคะ นะสะบัดแล้วเพราะว่าอิ่มอีกหน่อยนึงอีกกระจึดนึงลูก อีกกระจึดนึง วันนี้นะคะซ้องปีบก็ทำหัวนมขาด เดี๋ยวคงต้องซื้อใหม่นะคะ FC เดี๋ยวแม่เอาให้ดูนะคะดูหน้าซ้องปีบไปก่อน นะคะ ดูหน้าซ้องปีบไปก่อนนะคะแม่กำลังหาหัวนมให้ FC ดูว่าซ้องปีบกัดของแม่ขาด นะคะนี่ค่ะฝีมือซ้องปีบเห็นไหมคะ FC หล่นลงไปนี่ค่ะ ฝีมือซ้องปีบนะคะกัดหัวนมแม่ขาดไปอันนี้อันที่2นะคะแม่เหลือตอนนี้2อันเดี๋ยวคงต้องซื้อใหม่ อีกแล้ว เห็นไหมคะว่าฤทธิ์ของซ้องปีบคือกัดข้างๆตลอดเลยอะค่ะ โอเคไหมลูกพอแล้วเนาะอีกนิดนึงไหมอีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราต้องปีบเอาอีกนิดนึง อีกนิดนึงไหมอ่ะเอาไหมลูกอีกนิดนึง กัดสลิงนะคะเนี่ยเขาจะกัดข้างๆเนี่ย แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเขาจะกัดอ่ะ ก็ต้องฟีดนะคะนี่แม่ค่อยๆฟีดนะเพราะเขาไม่ดูด เดี๋ยวเกิด FC เห็นบอกอุ๊ยทำไมแม่จะต้องบังคับน้องด้วยคือปริมาณที่น้องกินเนี่ยแม่จะดูที่ร่างกายน้องอะนะคะ ว่าน้องอ้วนขึ้นไหมตอนน้องท้องป่องหรือเปล่านะคะแต่ว่าซ้องปีบเนี่ยเขาแข็งแรงอยู่นะคะแต่ว่าการกินปริมาณการกินของเขาเนี่ยมันน้อยจริงๆนะคะซึ่งถ้าเทียบกับ2คนนั้นเนี่ยแม่ก็เลยเลือกที่จะเขาเรียกว่าบังคับก็ได้นะคะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบโอ้โหขนาดบังคับจนเขาเกิดอาการอาเจียนออกมาอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ พยายามให้เขากินได้มากที่สุดเท่าที่ ร่างกายเขารับได้อะค่ะน่าจะไม่ได้แล้วเพราะเริ่มหนีแม่แล้วนะคะ โอเคถ้าท้องป่องขนาดนี้ก็เรียกว่าโอเคแล้วแม่จบที่คลิปนี้นะคะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ติดตามในการเลี้ยงดูเด็กของแม่ดูสิเห็นไหม <laughs> เห็นไหมเสื้อโผล่ออกมา นี่แน่ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ขอบคุณ FC นะคะที่ติดตามกันมานะคะสำหรับทริปในการเลี้ยงดูเด็กๆใครสงสัยอะไรยังไงนะคะโทรถามหรือแอดไลน์มาถามแม่ได้เลยนะคะแม่ยินดีนะคะแม่ไม่ใช่ผู้รู้นะคะแม่ต้องบอกก่อนแต่ว่าสิ่งที่แม่ทำเนี่ยคือประสบการณ์เลี้ยงดูทั้งหมดที่แม่เคยเลี้ยงแมวมานะคะเขาเรียกว่าอาจจะทางชีวิตก็ได้เพราะเด็กๆแม่ก็เลี้ยงแมวเช่นกันเดี๋ยวแม่เอาทั้ง3ตัวมานั่งเรียงกันให้ FC ดูนะคะ มานี่มาลูกมา ให้ FC ดูดิความน่ารักของหนูเนี่ยมันน่ารักแค่ไหนยังไงมาดูสิดูสิ คนไหนชื่ออะไรไหนไหนบอกสิบอก FC สิลูกจะได้มีบ้าน
แนะนำตัวหน่อย
คนไหนชื่ออะไรยังไงบอกสิ คนหล่อนะคนหล่อนี่ชื่ออะไรครับชื่อชาลีคนนี้ชื่ออะไรครับคนนี้ชื่ออะไรคะคนนี้ชื่อกาสลองนะคะแล้วคนนี้ชื่ออะไรคะคนนี้ชื่อซ้องปีบนะคะ เราสามคนเป็นพี่น้องกันค่ะ เราอยากมีบ้านดีๆสักหลังนะคะถ้ารับทั้งสามคนเข้ากันได้หมดเลยนะคะจะดีมากๆเลยค่ะ ใช่ไหมลูกแม่เอ๋เลี้ยงดูหนูอย่างดีขนาดไหนตรวจโรคแล้วก็ไม่มีเลี้ยงดูอย่างดีนะคะหนูพร้อมที่จะมีบ้านใหม่แล้วนะคะ ยังไงเอ็นดูพวกหนูด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับ